ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ด้านหลังนะคะ เราจะกำลังเดินเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่อีกหน่อยนึงนะคะ โอเคโอ้โหสวยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย มาทั้งทีก็อยากอยู่เนาะ นานๆเห็นไหมคะท่านผู้ชมห้ามเข้า no entry อ๋อแปลว่าเขาใช้แสดงยามค่ำคืนนะตรงเนี้ย นะคะอันนี้
เข้าหรือเปล่าคะนี่
เข้าได้ค่ะจ้า โอเค นี่นะคะ เป็น ศาสนสถานที่สำคัญนะคะ ภายในถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
โอ้ยจ้า คุณไปได้เลยนี่
เนี่ยค่ะ ว้าว สวยมากเลย อันนี้ภายในเทพเจ้านะคะ นี่เป็นที่บรรจุนะคะ